เช้านี้ที่หมอชิ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับเรามาอัปเดตกันสั้นๆเป็นตำรวจสนนะที่เกิดขึ้นในสนพื้นที่ของสนดินแดง
ค่ะ ค่ะ
เป็นตำรวจสามคนตอนนี้ต้องเรียกว่าอดีตตำรวจตรวจคนเข้าเมืองละ
ใช่ เพราะถูกไล่ออกจากราชการไว้ก่อนแล้ว
เป็นความคืบหน้ากรณีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองอุ้มรีดทรัพย์ชาวจีนและล่ามสาวครับล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะอย่างที่คุณปุ้ยบอกเป็นพนักงานสอบสวนสนดินแดงเนี่ยควบคุมสามอดีตตำรวจตมนะก็คือพันตำรวจตรีสรวิทย์อินลับร้อยตำรวจโทสุริยะรุกชาติและดาบตำรวจพีรศักดิ์ยิ้มไพบูลย์สังกัดกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีอุ้มรีดทรัพย์ชาวจีนกว่าสิบล้านบาทไปขออำนาจศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางฝากขังผัดแรกนะครับโดยผู้ต้องหาทั้งสามคนถูกควบคุมตัวออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหามาขึ้นรถควบคุมตัวอยู่ที่บริเวณหน้าสอนอดินแดงโดยทั้งหมดถูกใส่กุญแจมือครับและสวมหมวกเนี่ยฮะ นี่ครับถูกควบคุมตัวไปแล้วซึ่งทุกคนก็ไม่ยอมตอบคำถามสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ ข้อหาที่ถูกแจ้งก็คือร่วมกันกักขังหน่วงเหนี่ยว ร่วมกันข่มขืนจิตใจผู้อื่นและเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบซึ่งท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวเนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงและผู้ต้องหาเป็นเจ้าพนักงานด้วยนะครับหากได้รับการประกันตัวคาดว่าอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานนะครับส่วนร้อยตำรวจโทประวิตรพลจังหรีดที่เข้ามามอบตัวก่อนหน้านี้ถูกฝากขังไว้ก่อนนะครับและก็ไม่ได้รับการประกันตัวเช่นกันขณะที่นายโอภาสศรียาซึ่งเป็นนายหน้าที่รับทำบัตรประชาชนปลอมให้กับชาวจีนผู้เสียหาย ก็ถูกตำรวจสืบสวนสนดินแดงตามจับได้ที่จังหวัดชัยภูมิขณะนี้ก็ยังคงถูกควบคุมตัวสอบสวนอยู่ที่สนดินแดง พบประวัตินะครับว่าเคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้หลายครั้งและยังมีหมายจับเก่าเมื่อปีหกห้าในคดีการปลอมบัตรประชาชนเช่นกันนะครับส่วนอีกคนหนึ่งพันตำรวจตรีจิรพัฒน์บุญนำสารวัตรกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองหนึ่งถูกออกหมายจับนะฮะหลังมีหลักฐานว่าทำหน้าที่ขับรถตระเวนรอบบ้านและคอยประกบสั่งการกลุ่มตำรวจผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับตอนนี้คนนี้ยังหลบหนีอยู่นะฮะซึ่งครอบครัวได้ประสานเข้าขอมอบตัวแล้วแต่ก็ยังไม่ทราบเวลาและสถานที่นะครับนี่นะฮะคุณผู้ชมครับเป็นความคืบหน้ากรณีตำรวจทำเสียเอง
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องเศร้าจริงๆนะคะ ฟังแบบนี้แล้ว
เช้านี้ที่หมอชิต